อ้าว
เออนี่
ใช่ใช่
อ้าวนี่
โอ้
กุ้งปลาข้อใหญ่มันจะแพ้ละนี่ปลาข้อใหญ่นี่
โอ้
อ้าวไป
โอ้ยอยากให้ไปได้นะนะ
คุณน่ะใส่ถังคุณนะทาง
โอ
อันที่เลือทาง้ทางนั้นบ่
หลัง
ยในทางหลังนะ
ทางกุ้งอ่ะตัวนะ
เฮาเฮา
ปลาข้อใหญ่บ้านหน้าเฮาเด้อนี่เด้อพี่น้อง
เออเออนาน
ปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่
ฮัลโหลสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็สเตียงมาอยู่ น้องหน้าเนาะกำลังดูดปลาเนาะ เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีเอาปลาเนาะ ว่าปลามันสิหลายส่ำใดเนาะเขาดูดหนองบ่แม่นว่าจับเอาโลดได้พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งงมปูงมปลาเนาะสเตียงก็สิ ลงขี้ตมได้บ่บุนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้เนี่ย น้องสาวคอยกำลังแบบสิเอาของลง <laughs> อันนั้นลานผู้ทางเอื้อยผู้
เอาละ
พูนยกยก
นี่นี่นี่
ยกย่อเขาเอิ้นยกสะดุ้ง อ๋อมันได้ปลาคอใหญ่แล้วบ่อันนั้นนะ
ได้แล้วได้ปลาน้อย
ได้ปลาน้อยบ่มาตัวตอนนี้ก็จักโมง หกโมงกว่าเจ็ดโมงเนาะ หนาวแห้งเนี่ยอายปากคอขาดดูฮะโตะ อันน่ะ หนาวแห้งในยามมื้อเช้า ในรูปน้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งปลาคอจักสิได้ตอนใดนะ
แม่ลูกมาคนเลยกลางขึ้นไปเลย
อ้าวใช่ไปใช้ อ้าวใช่ปลานะโอ้ยแล่นลงหนองเลย
โอ้ยไปท่ายลานเคยเจ้าคือได้ตัวยื้อทางนั้นนะ
ได้บ่
อ่า
อืม นี่พี่น้อง
เอาตัว
อุ้ย
นี่ดิ
โอ้ย
ว้า
ได้บ่ป่านะ
ได้
ไปตึกจะลุง
ได้ปลาดิ
โอ๊ยปากคอตัวตัวเอาเอา
นี่เตอะ
เออโหพูด
มาวางตั้งอีกก่อนนะมันโคกมันบ่มีที่ตุ่มนี่นะ
เออมาเถอะนะ
บางเอากุ้งนี่นะเสื้อกระถางทั้งห้า
อืม
ได้บ่ล่ะ แล้วคือมาเสื้อกระถาง
ได้ก็บ่หลาย โอ้ปลาซิวนี่ก้อยได้อเนาะใช่ เป็นได้ตึกที่ลุงยามมื้อเช้าหนาวบ่โอ้
หนาว
มาแม่ชนะ
อ้าแถวอะไร
เอา มาเออเออ หนาวหนาวสัมภาษณ์ผู้สาวน้อยเพิ่นมาตึกจะลุงนี่
เป๊ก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 
โอ้หนาวเพิ่นว่า ฮะ โอ้ยผู้ป่าอยู่ผู้ โอ้ย
ได้แล้วได้ปลา
นะ
โอ้ปลาจก ปลาจก โคมันมันงามนี่โต๊ะมาบ้างเอากุ้งขนาด
เออ
เวลามันกล้ามแล้วเอาเอาบ่ได้แล้วแล้ว
บางอะโลดจะกุ้งนะมันกำลัง
บางมาบ้างแล้วเสื้อกระถางเนี่ย
ยุชได้อันป่าซะยุชวันกับป่านี่ซะ
กุ้งก้อนปลาไม่ยังมีที่ขึ้นนะ
อืม
หลังกระลาดรามนะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เชาะก็ทางทางโลด
ล้างล้างคนล้าง
เยอะ
เทเลย
ถอกเลยได้
เออ
พ่อจะมีบ่
นี่ทุกคน
นี่มันจะบุพงนี่เขาเชื่อกระซ่าบ่ ฮะ
เอ้าเสื้อกระตากระเสื้อ
เออเอ้า
อ่า
จะได้คลิปกับเธอกระซ่าให้ก็
<laughs> หลายลีพู โอ้งมขึ้นมาแล้วได้นี่นะ ปลาคอธรรมชาติบ่ต้องเลี้ยงมันเนาะ อืมมันหนาวยามมื้อเช้านี่ เออได้หลายเลย โอ้ย ปลาคอ เอาลงไปลงไปน้ำน้ำเลย
เปิดอ่ะ
เอา โอ้
เออเอาเออเอาให้
มันอันนั้นมันนอนตุ่มอยู่เนาะ หนาวเรียกาศนะจนปลาคอกับบตี
ฮะ
โอ้วิธีเอาปลาแบบบานๆพี่น้อง โอ้ อันนั้นน้องใหญ่ได้พู
แย่เลย
นันตะเว้นกำลังสิขึ้นพู
เอาแย่เอาให้มากเลยนะ
อันนั้นนะเขาดูดขึ้นไปไหหน้า
แย่ เจาะเจอ
ธรรมชาติแห้งนี่หนาวแห้งเนาะ หนาวหนาวอ่ะใช่
เอาให้มาจะแย่กระเพาะแล้วมันตายกว่าจะโง่เจ็บดิ
ลุย ลุย ลุยเด้อใช่
ผมเอาให้บ่
โอ้คักอะไร สมมุติได้ปลาในห้องเด้อเด้อ
แต่ป้าเราก็จับจับหัวจับทางนี่เนาะ
เออนั่นแหละได้ปลาใหญ่นะจ้าโหดโชว์เด้อ เออ ได้ละใช่ บางนี้บ่ลงน้ำอยู่เด้ ฮะ โอ้ย <laughs> โอ้ยได้ปลาคอใหญ่ คนไทยน่ะบ่ได้ลงขี้ตมเด้อพี่น้องเด้อนี่ถ่ายเอาแต่คนงมพอแล้วเนาะ โอ้
เอาก็คักแล้วเหรอ
อืมปลาธรรมชาติได้บ่ได้เลี้ยงเลยนี่ อยู่ในหนองเพิ่นสูบขึ้นมานี่ เอาจักสูบน้ำแล้วก็แห้ง นั่นตอนนี้ก็บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้หนาวแห้งได้นี่นะ
จับสมันเชียว
<laughs> ขึ้นมาเถิด ว้าใส่
นี่ไง
พูน
ปลาดุก
<laughs> โอ้ตัวบ่ใหญ่ปานใดมันเฮ็ดคืออีหลีเนาะ อืม
ลุ้นลุ้น ตุก
ข้างนี้นี่คือบ่อยากเอา
อย่าเปื้อน
<laughs> เออเอามือข้างเดียวบ่เดี๋ยวนี้นะ
กูเหยียบเต็งกูเหยียบเต็ง
อ๋อ
เหยียบเหยียบปลาคอ
เออ โอ้
ป้าโขป้าอ้าโทรศัพท์กูก็เปียกหมดจังละ
ซื้อลงให้ฉันมาดิ
ถือแล้วกลัวสิถ่ายโทรศัพท์บ่มีเบิ่งจับ
อืม
นี่ตัวใหญ่
เออเหลืองเลยตัวนี้นะ
ปลาดุกเหลือง นั่งเงี้ยงเลยเลยปะเลย
อืม อืม อืมเสียงมันฮ้องกอดกอดกอดนะ
แล้วละเงี้ยงมันละกด
ฮะ
<laughs> มันเบ่งเงี้ยงแหละนะ
เดี๋ยวมัน
กักเงี้ยงมันออก
เออมันคือกอดกอดซะดอก
เดี๋ยวมัน เจอไอ้ตัวเจอไอ้ตัวปลาดุกปลาดุก
มีแต่ปลาดุกหลายปลาคอบ่มี
เออโอ้
ผู้ผู้ตัวนั้น
ปลาคอใหญ่ไปแล้ว
แม่ไม่มีมีตัวนั้นน่ะงมแต่แม่นั่นน่ะนั่นแหละ ฮะน่ะ
สั่งให้
ดูน้ำไม่ตู้ก็มีแต่เฮินเข้าสิกัน
<laughs> เออปลาดุก
ปลาดุก
เดี๋ยวมันก็ฮ้องแอดแอดอันนี้นะอุ้ยอุ้ย
มีแต่เฮินเข้าคือกัน
อืม
ปลาดุกหลายเว้ยเอ้ยโอ้นี่ก็ปลาดุก
อยู่หันมาปะ
เออมีการลุ้นนี่ได้
ไปอาม่าเพื่อนจะแค่เราบุมี่ลงลงมาลงมาลงมาพาเลย
มาเด็ดเออมีปลาดุก โอ้ โอ้
นี่ไง
ลูกปี
ปลาดุกเนาะปลาดุกส่วนหลายปลาดุกหน้า
ปลาดุกนา
เออ
ได้นี่
ปลาดุกปัดเพิ่นว่าบ่ย่านบ่เฮ้ย
ลูกไม่ไปลูก ปีไปสู้อีนางมาอืม
บ่ย่านแล้วแน่เพิ่นให้พึกๆปะเถอะ
ไม่ใช่พึกพึกตี
ไหน
ไม่ใช่ พึกพึก
โอ้ยปลาดุกปัด
<laughs> โซ่เลย นี่ น้ำก็แห้งแล้วทุกคนนี่ เออผู้เห็นบ่เพิ่นได้ปลาคอใหญ่นะ ว้าว อุ้ย ยังมีปลาใหญ่อยู่เนาะคิดว่ามัน ตอนนี้เดี๋ยวจะไปให้เบิ่งผลงานตอนนี้ก็โอ้กำลังแบบ
มันโตโตแล้ว
เอาเลิกกว่านี้เนาะ
งมงมหนหวยกันอยู่ได้
นี่แหละดอกนี้แหละ
น้ำบ่ตีเลยโตแต่ปัดมุ่งอ่ะ
เออ เมื่อแล้ว
ปลาดุกเยอะ
อ้าวตู้ตู้ตู้อุ้ย
เมื่อกูบ่ได้ทำแบบนี้
โอ้
อุ้ย
เออเอาแม่
ยอย่าอย่า
ว้ายว้าย
อย่าอย่าโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้นี่
เออชองตัวกู
อย่าจับสองมืออย่ามือเปื้อน
<laughs>
ผมว่าอย่าอย่าเล็บหัก
กูเอาป่ากับกูอู้กูเถอะ
ที่ได้ปลานะลงบนนี้นี่
ซึกเป็นอันนี้บ่ได้แล้วกันงมสู้งมแบบงมแบบ
นั่นมันเข้าห้อน
สู้กัน
งงมันเงาะจับคอนี่
แล้ว
เบิ่งคนรออยู่เทิงโคกทุกคนนะ
นี่ได้สับแข้งกลับ
นะ
ไม่จะเฮาละ
เบิ่งคนมางมป่านี่
โอ้
ก็ขอจะเฮาว่างขาแล้ว
โอ้ ย
โอ้ยตายแล้วสงสัยเมื่อคืนนี่บ่ได้เข้า มาเข้ากันฉวายไอ้ใดเอ้ยไปทางใดละ
เมื่อคืนนี้ไม่ได้ผ่าน บอกว่าลูกมา
เออ
ปลายังไม่นะปลากระบอกปะ
ฉวายป่าคอขนาดตายละ
เออ
เขาเอามา
อย่าเฮ็ดมาจะลูกได้ยิน
เฮือนเขาเฮือนมัน
ลูกหลายคนเนาะอืม
บ่เว้าก็บ่ได้
งมป่ามูนขนาดได้พี่น้องเอ้ย
เอาผัวไปเงี้ยพืชเขาว่า
เออ
อืม
ไปจะรับตัวนี้
เอาผัว
นั่นน่ะ
เบื้องเดียว
อ๋อคือมิจิลีอยู่อันนี้นะ
ประตูได้ปลาคอใหญ่แล้วอันนี้นี่
จับเบื้องเดียวเราจับโซ่เบื้องเดียวเลย
เอ อตัวใหญ่เกินตัวนี้นะใหญ่กว่าหมูได้ตัวนี้นะ ผู้
ปลาซึมปลาซึม
ตัวเสี่ยงตัวไหน
บ้า เห็นได้จังว่าบ่แซ่บ
ไม่แล้วมันเอาไปกินแล้ว มันเอานั่งกินผู้เดียวของเขาตอนใหญ่ตุบุยตุบุยเยอะไหมเลย
<laughs> เออ
เอาเขาเผาตั้งแต่คืนเป็นเป็นชั่วโมงของเขาอะนะ
เมื่อยแล้วบ่บัดนี้
เอาเมื่อนั้นมันไล่ปลาบุท่าน
<laughs>
มันชูนอยู่ปุ๊บปะปุ๊บปะอยู่มันบ่ได้มัน
เอาบอกเอาน้ำขึ้นอีก
บ่
ขึ้นไอ้น้ำมันกระมดเอามา
ไอ้เนื้อกุ้งดีดลงมาเป็นเอาอีกมื้อหน้า
เอาเว้นเท่ากุ้งอันนั้น
อืม
เอากินยาวๆเอากินยาวๆเพื่อจะกินมดพอดีอยู่
เนื้อปลาเสื่อมนะ
อืมแม่นเลย นะพูดจังว่ามันพ้นขึ้นอีโนปานะ
ผ้าปลาเชื่อมึงบ่ขึ้นปล่อยผ้า
โอ้โหจะไปปล่อยเจ้าตัวนี้คือผ้าเอ้ย
เอาไปปล่อยไว้หนอง
ปิ้งแล้วตอนนี้
เยอะได้อามาไหม
เออเอาปลาเชื่อมนี่ปิ้งมันได้
เออ ว่าตัวน้อยมันนี่นะ
น่ะมันจะไปเชื่อม
เอาคู่มาคู่มา
อืม
โอ้ลืมบอกลิฟต์
ปล่อยฉันหนองแล้ววะปากคอไปยุกกัน
ปิ้งจำแจ่วแหละ
ที่หนองแล้ววะ
เออน่ะเอาปลาเสิร์ฟนี่นะเป็นปล่อยมันเยอะงามได้
อืมเอาไปปล่อยเลย
ตัวน้อยนี่ตัวเยอะเข้ากัน
เอาตัวน้อยมาปล่อย
แต่เอาน้ำใส่กระถางท่านมา
ตัวน้อยก็กิน
ปล่อยใช้
น่าจะเยอะก็กิน
มีมีน้อง
ปล่อยน้องสะนี่
น้องช้าแล้วพูดแล้ว ไปเชื่อมลายแล้วขนาดนี้ปล่อยช่ำนี้
เออ
หรือเบื้องนั้นมันยาวมันคือโหมาซื้อมา
กระถางพี่แล้วใช้อยู่หันนะเอากระถางโฮมกันมึงดู
โฮมกันแม่
โอ้โหมันเบื้องนี้กระทางใช้ปลานี่
โฮมกันเอาปลาเสิร์ฟขึ้นปล่อยนี่นะเว้น
นี่นะปลานี่นะไปเก็บเข้ามาเนี่ยมันปลาคอใหญ่นะ
นี่นี่นี่นางมาไปปลานี่ หีบไปเอ้ยไป
ปูนะเห็นไหม
หืม
เอาน้ำเสิร์ฟเด้อมาขึ้นปล่อยเว้นปลาเสิร์ฟนะตัวน้อย
อันนี้นะป่าพี่ช้างโต
โอ้บ่ทัน
กาเรื่องนครนี่นะ
กุ้งกุ้งกุ้งซิว
ป่า ฉันเองเออมันแม่นจากป่าฉันฉันฉันกูบูป่า
นั่นเลอะเม็ดเลย
ลูกไปโลกมา
นางเอาละเอาขึ้น
อืม อันนี้หาป่า เออเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเด้อนี่เด้องะมืออื่นมือฮื้อนี่แหละงานแต่งเพิ่นเอาปลาก่อน เอาปลาขึ้นไปกินก่อน งานแต่งเจ้าบ่าวผู้ เออ
บางร่มเจ้าสาวไปเห็นเลย
จะบ้าอุ้งอ่างอยู่บนวันอยู่ชิปอยู่ใช่
<laughs>
เพื่อนน้อยเพื่อนจะนุ่มฮะ
ว้ายเออนี่
ย่าไปอยู่เถียงหน้าแล้วก็เลยไอ้ตัว
อันนี้ <coughs> เคยปลอมนะนี่นะได้อยู่ได้กับพาเอ้ยเคยปลอมซูชิกันเลย บ่ได้แล้วเคยปลอมนะเนาะเขาบอกว่าเป็นแล้วน้องชาย
มันสิปลอมจังมันการปนะฮอดมือหัน
ให้แล้วเอาผู้อื่นนะ
<laughs> มันจะได้ไปเป็นเคยปลอมบ่
<laughs> ผู้บรรยากาศสวยแล้วตอนนี้นะ
อากาตี้แฉลนแฉลนละ
มื้ออื่นเริ่มแต่มื้ออื่นนี่จากการ
อืม
เออ
มาการนะชอบมึงรอด
อืม
เอาอ้อมไปละเบิงกันสิพอดนี่
นี่ทุกคนเอาขึ้นมาแล้วเด้อปลานี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งสรุปผลงานเอาขึ้นมาจาก อันนั้นเนาะ พูน นี่นี่ปลาคอ เต็มอันเนี้ย ปลาคอใหญ่ แล้วก็ปิ้งได้บัดนี้ ได้แล้วก็ปิ้งนะบัดนี้เนาะ นี่ สุดท้ายได้ปิ้งตัวใหญ่เลยนี่
ใหญ่ก็บ่ชุด
สุดท้ายเลย ตัวใหญ่สุดๆเลยปิ้ง เมื่อคืนนี้นอนแคมป์เผาป่าได้นี่ พวกหลาน
จะมาเสื่อมมาไปปล่อยอยู่น้อง
อืม ปิง นี่แหละใหญ่สุดนะ นี่ ปิงปลาคอล่ะ อากาศหนาวๆนี่
ทั้งเมื่อทั้งมูล
<laughs> ทั้ง
เออน้ำอ้อมมันนัก
ทั้งเมื่อทั้งมูลงมป่านี่
เบิ้ง
นี่
เออ จบคลิปแล้วปากได้ปลาลายขนาดว่า
เนี่ยนะ
อย่าพากนี่
ข้าวต้มช่วยกันดู
อืม
ลงมานี่นี่
พอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน
ปลายังอันนั้นนะ
บ๊ายบาย
ปลาเชิงเสียไปปล่อยได้ เอามา
สรุปแล้วเด้อทุกคน
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เออ นี่ กินปิ้ง
ก้อยกุ้งก้อยป่า
ก้อยกุ้งก้อยปลาแดกๆอยู่หั่นนะ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เห็นแล้วบ่ปลาเผานี่
ย่างกินจะดียัง
เออเห็นแล้วป้าปลาเผากันนี่สรุป
หน้าปลาเผานี่
สรุปเลยนี่
ปลาดุกหน้านี่
เออคนเฝ้าหนองแต่เมื่อคืนนี่ได้นี่คนเฝ้าหนองได้นี่
กินแซ่บๆมาเด้อ
อืมแซ่บเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ นี่คนดูอันนี้นะ
เขาที่สถานกันได้กันเด้ออยู่ดีมีแห้งได้ดูป่าปีนี้
คนดูเจ้าของหนอง
เออ
ปีนี้ให้ได้ปลาหลายๆนะ
เออ
ว่าเพิ่งปะแม่ตอนทำมา